สวัสดีครับ ผมนายทองพูนคุริตาผู้ใหญ่บ้านบ้านเนินน้อยหมู่ยี่สิบ ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ หมู่ยี่สิบบ้านเนินน้อยได้แยกออกจากหมู่หกบ้านหนองประโยชน์เมื่อปีคศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแรกจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านเนินน้อยส่วนใหญ่มีพื้นเพมาจากภาคอีสาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมได้นำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยได้นำหลัก โดยได้นำชาวบ้านมาทำบุญเดือนสาม หรือที่เรียกว่าบุญก่อพระทรายข้าวเปลือก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน สอง เพื่อเป็น ทุนกองกลางหมู่บ้านไว้ ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยต่างๆ เช่นน้ำท่วม ไฟไหม้หรือโรคระบาด สาม ไว้ถวายพระสงฆ์ในการ ทำนุบำรุงพุทธศาสนา เมื่อต้นปีได้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างรุนแรงในหมู่บ้านเนินน้อย มีผู้ป่วยติดเชื้อกว่า แปดสิบ ราย บางครัวเรือนติดเชื้อยกครัว หมอได้นำผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ และโรงพยาบาลสนามอำเภอบางคล้า โดยทิ้งทรัพย์สินวัวควายสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้าน ไม่มีคนดูแล ผู้นำคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านที่ยังไม่ติดเชื้อ ได้ร่วมกันจัดเวรยามดูแลทรัพย์สิน และหาหญ้าฟางอาหารให้สัตว์เลี้ยง ประมาณ สิบสี่ วัน ทำให้ผู้ป่วยลดความกังวล จนเป็นที่ประทับใจและเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนต่างๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนียมพวรรณสาธิตจันทร์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านเนินน้อยค่ะ หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กลุ่มทอผ้าของเราดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เป็นกลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์ เอกลักษณ์อันโดดเด่น และมีการนำวิถีชีวิต ความเชื่อประเพณี และวัฒนธรรมของชาวบ้านเนินน้อย มาสร้างสรรค์ผ่านการทอเป็นลวดลายต่างๆ บนผืนผ้าค่ะ ทั้งนี้การทอผ้าของเราได้รับคำแนะนำแนวทางการทอจากศูนย์ ศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอท่าตะเกียบค่ะทำให้กลุ่มทอผ้าของเราได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ซึ่งทางกลุ่มของเรา เองก็อยากจะพัฒนาและต่อยอดในเรื่องการทอผ้าจากสีธรรมชาติ วัสดุธรรมชาติ อันที่จะนำไปสู่ การสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนควบคู่กับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าทอพื้นถิ่นให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป่าชุมชนบ้านเนินน้อยเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่จับจองเป็นพื้นที่ทำกิน ผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านราษฎรอาวุโส จึงได้ประชุมหารือกันเพื่อกำหนดแนวเขตให้ชัดเจน และพูดคุยกับราษฎรที่ทำกินล้ำแนวเขตป่าชุมชน โดยใช้หลักความมีเหตุผลความเสียสละเพื่อส่วนรวม และยอมสละพื้นที่ทำกินให้เป็นป่าชุมชน และเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน